งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้ว
ครับ
มันงวดนี้ฝันว่าเขาเอาสร้างมาให้
โอ้
สร้างนี่มาให้ตัวหนึง
ครับ
ว่าสร้างมาลูกเด้อว่าแต่มันจะออกมือ มือนั่นเสียวมาให้อีกตัวหนึงให้มันออกพร้อมกัน
ครับ
สร้างเกิดมือเดียวกันกับตัวนี้เราเที่ยวกัน
ครับ
แต่ว่าสร้างนี่ผมว่าฝันเน้นสร้างผมว่าเป็นหา
ครับ
มันจะแมนบ่
ช้างบ่แม่นเก้าบ่คุณพ่อ
ก็เป็นหมู่เขาเป็นเก้า
เออ
แต่ผมก็ตีเป็นเก้าคือกันแหละแต่ว่ามันบอกมันบ่ถือ
ครับ
มันเป็นหาไหมเป็นหาเป็นสี่นั่นนั่น
อ๋อ อ๋อ ตาม ตามคุณพ่อ
ถ้าพ่อฝันเห็นช้างนี่เราสิตีเป็นห้า
ครับ
เราสิบ่ตีเป็นเก้าคือคือคนอื่น
อืม มันคือ
อ่า
เพราะว่าเราฝันเห็นช้างยามใดนี่มันสิเป็นเลขห้า
มันสิมาแต่เลขห้าว่าเถาะ
เราเราเลยว่าเอาเป็นห้า
เราเลยปลาเป็นหาเลย
บ่
แม่น
เป็น
ครับ
บ่ ความฝันต่องวดเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
พันตรงหมดละ
ครับผม
แต่ว่าฝันว่าใช้ว่าสร้างใหม่สองตัว
ครับ
งวด
ผมว่ามันจะออกอยู่ได้สร้างสองตัวนี่เจ้าก็สิเป็นหางหรือจะเป็น
อืม
คันว่าเป็นเก่าก็เป็นเก่าที่ล่ะเก่า
ครับ
ครับ
พ่อก็เลย พ่อก็เลยแปลเป็น เป็นห้า
เป็นห้า
เป็นห้า มีห้ามีอะไรบ้างพ่อ
ผมว่าหาสาม
มีหา
สาม
หาสาม
สามเก้าสาม
อืม
หกสาม
แต่ว่าอันนี้คือพ่อตีได้แค่สาแค่สองตัว
พอเนาะ
ครับ
อืม
บ่บ่เกี่ยวบ่มีสามตัว
อา
อ๋อ แต่งวดงวดที่แล้วพ่อว่าได้สามตัวฝันจังได
สามตัวเนี่ยฝันว่าไฟไหม้เฮียน
ไฟไฟไหม้เฮือน
ไหม้เฮียนเนี่ยบ้านเลขที่นี่หนึ่ง สองสอง
ครับ
บ้านเลขที่หลังในเนี่ยสิบสอง
ครับ
อืม
ว่ามาไฟไหม้เฮียน
ก็เลย
บ้านนี้เจ้าของแล้วไปซื้อ
ครับ
เจ้าของไปฉีดยาบุญ
ครับ
อุดร
ครับ
เลยบ่ได้ซื้อ
ครับ
อืม
สุดนี้ พอจะเลขออกแล้วก็มาฝันว่าเขาตั้งใหม่
ครับ
ก็มันตองหมดเลยสุดนั้นก็เลขออกแล้วเขาฝันเนื้อฝันต่อว่า
อืม
เขาไอ้ที่ขายหน้าให้สองไรให้ไป
อืม
ครับ
นอนเฝ้าเด้อว่า
ครับ
โอ้
ก็ไปนอนเฝ้าอยู่หน้าสองไร
ครับ
อืม
มันก็ไม่ได้ว่าฝัน
โอ้เดี๋ยว
ก็มาฝันว่าไฟใหม่
เออ
หรือมีฝันว่าเขาตั้งใหม่สองตัว
สร้าง ก็เลยคุณพ่อก็เลยตีเป็นตัวเดียวเลยว่า
ครับ
ครับ
ห้าสามบ่ครับ
ผมตีห้าสาม
โอ้ อ่ะ คุณพ่อมัก เห็นได้ยิน
พอมัน
เอ่อได้ยินข่าวว่าคุณพ่อก็มีสูตรเลขคำนวณด้วยเช่น
มีหยังเขียนให้เพิ่น
ครับครับเลขคำนวณ
กัน บ่ เป็นยังไงครับ คุณพ่อเลขคำนวณของคุณพ่อนี่เป็นยังไง
เลขคำนวณผมนะ
ครับ
โดยมากมันจะออกตัวบุญนี้แต่ว่า กันกับบันนี้กัน
เป็นสูตรบนบ่ครับ
เป็นสูตรบน
บ่
เป็นสูตรบนแต่ว่ามันมีอยู่หกตัว
อ๋อ
มันมีหกตัว
เออ อ๋อ ไปหกตัว
คือสร้าง
ได้ เดี๋ยวก่อนได้สิให้พ่อถือให้
อ่ะ ตัวเดียวตัว
ตามตัวผมตี
เดี๋ยว
เลขฝัน
หนึ่งเก้าสาม
เดี๋ยวจะขอสรุปเลขความฝันของพ่อก่อนได้ตัวไหนแน่
บ่ ไอ้
ครับ
สามตัวคือหยังก่อนคุณพ่อเลขความฝัน
หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสามอันนี้คือเลขความฝันบ่ค่ะ
โอ้หนึ่งเก้าสาม
ครับ
ครับ
ไม่ตีเป็นหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสามกับห้าสาม
ฝัน ห้าสาม
แมน
ห้าสามนี่สองตัว
ครับ
เลขความฝัน
ฝันต่องวดนะคะฝันต่องวด
มันตรงงวดผมว่าออกดิผมวันตรงงวดอยู่ออก
ออก จังไดก็ออกบ่พอนี่หมดเลขตัวนี้
ผมว่าท่านนะ
โอ้มั่นใจจังไดก็ออกเลขฝันต่องวด
ผมว่าออก มันตรงงวด
เลขความฝันคุณ
อืม
อันนี้อันนี้แล้วบอลว่าพ่อ
พ่อ ที่ให้เอฟซี
ตัวนี้แม่นบ่
เบิ่งแน่
เบิ่งเนาะ
พอนี่
พ่อเช็คเบิ่งแน่ถูกบ่จังสี่บ่ครับ
เออนี่คืออะไร
จังสี่บ่
ตัวนี้แหละเนาะจะจับขึ้นเบิ่งพอ
มันก็ มันเขา มันก็เข้ากับเลขกัน
ยกให้เอฟ
อันนี้ผม
ซีเบิ่งนะครับผมนี่เลขความฝัน
มันก็เข้ากับเลขกัน หกตัวผมอยู่นั่น
โอ้ส้นกันอีก
โอ้เลขความฝันกับเลขกับเลขสูตรคำนวณมันออกมาคล้ายๆกัน
ครับมันใกล้ใกล้กันนะ
อ๋อครับครับ
อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอ
เพราะว่ามันจะออกดิ
อันนี้ก่อนนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับของคุณพ่อหินนะครับ
ครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกเจ็ดเนาะนะครับ ก็
หนึ่งธันวาครับ
อ่าสามตัวนะครับ
อ่าครับ
อ่าหนึ่งท่านว่านะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะมักพูดผิดคลิปมักจะไปลอยนี่ครับ
มาสิไปลอย
อ่าอ่ะนะครับก็หนึ่งธันวาคมนะครับกับอ่าสามตัวหนึ่งเก้าสามนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าห้าสามแล้วก็หกสามเนาะนะครับ พ่อฝันเห็นช้างนะครับฝันเห็นช้างพ่อท่านบอกว่าชอบตีออกมาเป็นประมาณนี้เลขนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบเลขของคุณพ่อ
หิน
หินนะครับก็
ครับ
ติดตามนะครับ เห็นคุณพ่อหินบอกว่าคล้ายๆกันกับเลขสูตร เดี๋ยวเรามาติดตามถึงด้านเลขสูตรของพ่อหินอีกรอบหนึ่งนะครับ มาติดตามกันครับ
ครับผม
ขอบคุณพ่อหินด้วยครับ
ครับขอบคุณพ่อหินครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ